วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กธีมทะเลกันค่ะ ไปไปเจอช็อกโกแลตหอยในเซเว่นมา น่ารักมากๆเลย วันนี้จะใช้ครีมสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ บีบสีม่วงข้างล่างค่ะ ตามด้วยสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ปาดให้เรียบเลยค่ะ เติมคลื่นด้วยสีขาวนะคะ ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยเป็นคลื่นค่ะ แต้มด้วยสีม่วงอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปไปทำทรายกัน ตอนนี้จะใช้แครกเกอร์เอามาบดนะคะ โรยทรายลงไปเลย ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตหอยค่ะ ช็อกโกแลตตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะ วางได้ตามใจชอบเลยค่ะ เขียน Happy Birthday ด้วยสีม่วงคุมโทนค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย